The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ภาคหลักอย่างเป็นทางการภาคที่ สอง บนเครื่อง Nintendo Switch มาแล้ว นี่คือภาคต่ออย่างเป็นทางการจาก Zelda Breath of the Wild สุดยอดเกมที่คนที่มีเครื่อง Nintendo Switch ไม่ควรพลาด พูดถึงเกม Zelda เนี่ยผมการันตีเลยว่าสนุกทุกภาคครับ แต่ภาคที่สนุกที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้องยกให้ Breath of the Wild บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ การันตีด้วยรางวัล Game of the Year ประจำปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ Zelda เป็นชื่อของเจ้าหญิงที่ถูกจอมมารจับตัวไป แล้วเราจะได้รับบทเป็นลิงค์ผู้กล้าในตำนานที่จะต้องหาทางช่วยเหลือเจ้าหญิง Zelda ให้ได้ เรื่องราวของ Zelda แทบทุกภาคก็จะมาแนวๆนี้ครับ ฟังดูแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่สุดแสนธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นเกม Zelda แล้วก็ไม่มีคำว่าธรรมดาแน่นอน นี่คือแฟรนไชส์เกมซีรีส์ที่มีเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay สนุกมากจริงๆครับ มีให้เลือกเล่นมากมายหลายภาค และสำหรับภาค Tears of the Kingdom เนี่ย เรียกว่าเป็นภาคที่ สอง ของภาค Breath of the Wild ในภาคก่อนหน้าเนี่ย เราได้ออกผจญภัยในโลกกว้าง เดินทางไกลสุดลูกหูลูกตากันมาแล้ว ถือเป็นการผจญภัยบนพื้นที่แนวราบที่อัดคอนเทนต์สนุกๆไว้มากมาย และสำหรับในภาค สอง นี้ เราจะไปผจญภัยในแนวดิ่งกันบ้างครับ มองไปบนท้องฟ้า นั่นคือพื้นที่ผจญภัยแห่งใหม่ที่เราจะได้ไปสนุกกันในภาคนี้ครับ ทางด้านเนื้อเรื่องยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ รู้เพียงว่าเป็นเรื่องราวต่อจาก Breath of the Wild ตัวละครหลักก็ยังคงเป็นเจ้าหญิง Zelda และผู้กล้าลิงจะเห็นความแตกต่างชัดๆได้อย่างหนึ่งก็คือผมของลิงยาวขึ้นนะครับ ส่วนจอมมารกานอนที่เราปราบไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาในภาคนี้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเครื่องร่อนพาราไกเดอร์ก็ยังเป็นอุปกรณ์สำคัญในภาคนี้นะ พื้นที่ผจญภัยในแนวราบก็ยังคงกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเหมือนเดิมครับ และดูเหมือนตอนนี้อาณาจักรไฮรูเริ่มฟื้นตัวแล้วครับ ปีนป่ายไปยังพื้นที่สูง ออกผจญภัยไปยังดินแดนแห่งใหม่ ที่เรายังไม่เคยสัมผัสในภาคก่อน และสิ่งสำคัญบนฟ้าก็มีอะไรให้น่าค้นหาเหมือนกันครับ ปราสาทไฮรูกำลังจะลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้ว ความชั่วร้ายครั้งใหม่กำลังจะเริ่มก่อตัวขึ้น และงานนี้ลิงจะต้องใช้ความสามารถช่วยเหลือเจ้าหญิง Zelda อีกครั้ง การผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ดินแดนแห่งใหม่ที่อัดแน่นไปด้วยคอนเทนต์มากมาย งานนี้จะไม่ใช่แค่การมุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้ว แต่เราจะขึ้นไปให้สูงยิ่งขึ้น ดินแดนบนฟ้าจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะ รับรองว่ามีสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นในภาคก่อนรอเราอยู่แน่นอนครับ แต่ก็ยังคงรักษาหลายๆสิ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเกม Zelda ถ้าพูดถึง Zelda คุณนึกถึงอะไร ดาบ Master Sword หรือเปล่า คาดว่าดาบเล่มนี้ก็น่าจะมีความสำคัญอีกเช่นเคยครับ ตัวละครใหม่ๆ เธอคนนี้คือใคร ใช่ Zelda หรือเปล่า จากภาพตัวอย่างเนี่ยเดาอะไรไม่ออกเลยครับ แต่ที่รู้อย่างเดียวคือ มันจะต้องสนุกมากแน่ๆ นอกจากศัตรูใหม่ๆแล้ว เทคนิคใหม่ๆของลิงก์ก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห ติดจรวดแล้วบินขึ้นไปเลย ขึ้นไปให้สูงกว่าเดิม ไปให้ไกลยิ่งขึ้น การต่อสู้รูปแบบใหม่ๆ อาวุธใหม่ๆ รู้สึกได้เลยว่ามันตระการตามากครับ และจุดที่น่าสนใจมากก็คือ เนื้อเรื่อง
I know why I am here.
ตามสไตล์ Zelda แล้วคาดว่าเนื้อเรื่องน่าจะ
It's
สนุกเข้มข้นอีกเช่นเคยครับ
something only I can do.
ใครกันล่ะที่จะมาเป็นศัตรูของเราในภาคนี้ บ้านะศัตรูพวกนี้นี่มัน
You witness
นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับแขนของฉัน
of his new
อย่าบอกนะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือเจ้านี่ ยังไงเรื่องราวก็ยังอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันกับ Breath of the Wild นะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครเก่าๆที่เคยปรากฏตัวก็ยังคงมีบทบาท หลากหลายตัวละครที่คุ้นเคย
But you are not alone.
แม้แต่เจ้าชายก็ยังมาช่วยสู้ด้วย
Link,
ไปลุยกันเลยพวกเรา เหล่าสหาย ถ้าคุณ เป็นคนหนึ่ง
you are our final hope.
ที่ยังไม่จุใจกับความสนุกของ Breath of the Wild ภาค Tears of the Kingdom จะกลับมาเติมเต็มความสนุกของคุณให้สูงมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ พูดถึงเกม Zelda แล้วเพื่อนๆประทับใจอะไรใน Zelda ภาคก่อนหน้าบ้าง ช่วยบอกให้เรารู้สักนิด และเตรียมไปสนุกกับภาคใหม่พร้อมกันในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ